Special
โอ้ อาชาบว่ะ
อุ้ย
ต้องน้าฉาบดิวะ
ต้องเล่นตัวซีซีนี่แหละไอ้สัตว์ เก่งมาจากไหนแพ้ซีซีเพแหละน่าสตีน
แม่ดูอยู่
แม่ดูอยู่
มันได้กี่ดาวไปเมื่อกี้สองดาวปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าสองดาวขึ้นแรงแล้ว
ปรากฏได้ปะวะ
เอ้ยทำไมกดไม่ได้เอ้า พอแล้วเหรอ
เออคอนเฉยเลย แป๊บน้อง search อะไรฮะ รหัสแป๊บ เผอิญคอนนะเดเชีย
เออกดปิดกดปิด
You make me feel special
You are my special เอ้ยช่วงนี้โทรศัพท์กูมันแปลกอย่างเว้ย อยู่ๆมันก็ขึ้นว่ากูสมัครไอ้นี่เองเฉยเลยแบบว่าสมัครพวกข้อความเสียตังค์อะนึกออกปะ
เออ
เออสองรอบแล้ว มันบังคับกูปะวะ
อืม
กัน137
เออไอ้นั่นแก้ไปแล้วพอมันขึ้นปุ๊บกูแก้เลย1370เลย แต่มันก็ยังสมัครให้กู2 อาทิตย์แล้ว งงมาก กูสามารถโทรเบอร์ SMS ที่มันส่งมาไปด่าได้ปะ มาส่งมาหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
เอาดิ
แต่เมื่อกี้ YouTube กูบินอย่างเงี้ย หรือว่ามันมีระบบเหมือนใน TikTok แล้ววะ
ไหว
มันมาบินตอนช่วงจะจบอะ
That's what you do.
ดัดโกแรงอะไรแล้ววะเข้าดัดโกแป๊บ โอ้โหโกแพทินัม โกหนักกว่าอีกไอ้เหี้ยโกแพทินัม โดนมีวะ มีไดมอนด์สักรหัสบ่
ไอมอนอ่ะ ไม่ลุย
เออเอามาดิ ตาเดียวนี่โทษมันก็ขึ้นคอมละ
ถ้าชนะ
ชนะอยู่แล้วเพื่อน
บัตรกันดาวกูหมดแล้วนะ อ๋อยังเหลือใบนึงนี่หว่า Baby I wow feel like Cupid สไลด์
อะไรนะ
รับเรื่อง เอ้ยกูมีนี่หว่านี่รหัสนี้ มันจะไม่เข้าตอนกูเล่นใช่ไหม
ไม่เข้าหรอกมั้ง
เออมันน่าจะร้องเพลงอยู่ปะ
You yeah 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 yeah
รหัสหลุยเราจะไม่บอกให้ใครรู้นะแต่ว่า LLOURKUBB password เราจะไม่บอกให้ใครรู้นะ
จริง
password รันทดเทพซ่า111มันตั้ง password ไปชื่อมึงทำไมอ่ะ คิดอะไรมึงเปล่า
จริง บอยไอบอยไอบอยไอโน
ทำไมมันเขียนว่าเป็นรางวัลกลับมาเล่นวะ มันใช่ใช่ไหม มันมองไม่เห็นแรง Commander V โอเค น้าฉาบขอเข้าหน่อยครับ เชิญผมหน่อย
โอเค
สักครู่ ไปครับ
ดูเลนโดอะ
ชื่อโคตรเบียวอะ
ชื่อตัวละครอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อดาบ
โอ้ เป็น
ชื่ออะไรนะ
ชื่อดาบ
ดาบ
ตาคุณแบนแล้ว
ดาบของอะไร
ไม่รู้อะมันเอาชื่อมาให้ตั้งให้เป็นอักษรพิเศษ
ใครขอเปลี่ยนกูเมื่อกี้
นี่แล้วใครเปลี่ยนกูเหล่านี่ ไม่เปลี่ยน มันต้องแม่ดูอยู่แล้ววะ
ซาต้าก็ไม่กลัวนะงั้น
จะได้ให้มันขึ้นแรงไว
<laughs> กูกดไม่ทันว่ากูจะเป็นอะไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อยู่เด้อ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้โหเฟนิกซ์ไปละ เล่นไรเดีย เต้นออลล่อดีกว่า
เหลืออีก10 วินาที
เชี่ยกูไม่เคยเห็นพี่ของไอ้ปาล์ม ไอ้เดิน หน้าเหมือนไอ้ปาล์ม100%เลย
ไปนะ
พี่ของไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์มอ่ะ
เออ
กูไม่เคยเห็นพี่มันหน้าเหมือนมันเป๊ะใส่แว่นเหมือนกันเป๊ะหัวเหมือนกันเป๊ะ What the fuck กูนึกว่าแฝด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Let's go โอ้โหต้องปรับอีกแล้ว เออ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้ ชุบชุบชุบ โอเค
Why am I so sad all the time?
Why am I so sad all the time? You're unbearable! Careful! Can you not get in my way? Just this once!
เอาเรื่องจากเลล่า แย่แย่แย่
เอาตายเลยดีกว่าไม่เอาถึกดีกว่าตานี้
I lost two of my loved ones.
Here we go again!
อีเดดาอีเดอีเดดา เอา ทำไมมีหน้ามันเตรียมเดินแต่ล่างวะเนี่ยกูไปบนเองก็ได้
นั่นน่ะสิ
ต่อไปเดิน ถอยเว็บเดี๋ยวไปช่วย
มานี่สิคนสวยเวเลสจังเวล2เฮ้ยไอ นี่มันไม่สู้อ่ะ
ไปอยู่ในม้าเวลสอง
นั่นน่ะสิ
เอามันโดนตบ
อ๋อ first blood นี่ป่ะ
Why am I
โดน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 
all the time?
เงา
ตีละ
เงา
Defeated an enemy. Double kill.
อะไรวะเนี่ยมังกังกะ มันขวานมันสั้นขึ้นเปล่าวะ ท่าสับมันเนี่ย ปกติมันยาวกว่านี้เปล่าวะ ช่างแม่งนึกไม่ออก มาล้านแล้วครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโอ้โหพุ่ง
ไอเล็กมันสึกยังนะเดิน โอเค มาขึ้นออนเนี่ยกูจะด่าแล้วเมื่อกี้ จะด่าพระแล้วดีนะมันสึกแล้ว
เอาเป็นพระมาเล่นทุกวัน
เออ ไม่ไอ้นี่ไง ไม่เอาอะไรเลยไม่เอาทางทำเลย ทำไปได้ไงแค่บวชแล้วก็เล่นเกมเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เออนะ
จริง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีแต่พวกเหี้ยๆนั่นที่ทำ
จริงเพื่อน
รวมตัว
บวชทำส้นตีน
บวชเอาแต่ตังค์อ่ะ
จริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สับหมดอ่ะ An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate! สับแม่ง สวยครันทศ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
สับหมดอะกูอะ
มาหมดแล้ววะ
ไปเลยเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โบเคนเลยดีกว่า เราไปทัวร์ฟ้ามากันไหม
ได้ดิ
ไปดิ
เอ้าก่อน
ชิบหายแล้วกวนตีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เออ
มึงทำเพื่อนกูเอ้ย execute ผิด เอ้ยเย้เราจังหวะไม่ดีเลยว่ะ
จริง
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
โอ้ยยีน่ากู3,400แล้วเหรอวะรวยยังไง โอ้มันไปขนาดนู้นเลยนี่หว่า
Your team has destroyed a tower.
ได้แต่ต้นเกมอ่ะ
อืม รวยจัดอะ ไปบวกกันดีกว่าคุณเดิน ซัดเลยนี่
ตีมาตั้งแต่ปากซอย
I lost two of my loved ones.
ยากว่ะ คิวเดอร์มา สับแม่ง โป๊กกูแล้วตรงนี้โอ้ยเพียบเลยไปแล้ว สับแม่ง
An enemy has been defeated.
<laughs> แต่บนนะเนี่ยตรงนี้เพื่อนกูมาละ สับแม่ง
Ultimate. Your team